รถคันนี้มีคราบฝังแน่นที่กระจกนะครับ ซึ่งคราบฝังแน่นแบบนี้มันจะเห็นได้ชัดตอนกระจกเปียก และคราบเหล่านี้ มันจะทำให้เวลาเราขับรถตอนฝนตกเนี่ยมองทัศนวิสัยได้แย่มาก น้ำมันจะเกาะตัวเป็นแพ เป็นปื้นๆแบบนี้นะครับ นอกจากคราบไคลสกปรกฝังแน่นแล้วนะครับ มันยังมีคราบน้ำฝังแน่นอยู่อีกด้วย เดี๋ยวเรามาขจัดคราบเหล่านี้ออกกันครับสำหรับการขัดกระจกนะครับ อุปกรณ์และน้ำยาที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ เริ่มที่น้ำยาจะเป็นก๊าซโพลิตจาก Gyeon เช่นเคยนะครับ ส่วนแผ่นขัดเนี่ยจะเป็นใบขัดกระจกโดยเฉพาะนะของ Maxshine นะครับ ใช้กับเครื่อง DA ที่เราใช้ขัดสีนี่แหละรุ่น M15 Pro นะครับ ตัวแผ่นเนี่ยมีขนาด 5 นิ้ว เดี๋ยวเราจะใช้แผ่น 5 นิ้วเนี่ยขัดพื้นที่ใหญ่ๆก่อน ส่วนตามซอกมุมเนี่ยครับเราจะมีบล็อกเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง งานขัดกระจกก็มีความคล้ายกับงานขัดสีรถยนต์ เพราะว่าใช้เครื่องขัดเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่น้ำยาขัดและใบขัด เนื่องจากพื้นผิวของกระจกแตกต่างกับสีรถยนต์ เวลาขัดผมจะเดินเครื่องแบบเดียวกับการขัดสีรถยนต์เลยนะครับ ก็คือการเดินเครื่องเป็นตารางหมากรุกซ้ายขวาขึ้นลงสำหรับรอบเครื่องก็ใช้รอบเครื่องกลางๆนะครับ อย่างเครื่อง Maxshine M15 เนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณเบอร์ 3 ถ้ากระจกมีคราบหนักเราสามารถเดินเครื่องให้ช้าลงได้นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าผิวของมันจะไหม้จะเบิร์นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแลกเกอร์อยู่ด้านบน แต่ขณะขัดมันจะมองเห็นคราบค่อนข้างยาก เราเลยจำเป็นต้องใช้ผ้าบิดหมาดคอยเช็ดเพื่อดูคราบอยู่ตลอด ซึ่งจะแตกต่างจากงานขัดสีที่ต้องใช้ไฟส่องรอย พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ถูกขัดไปแล้ว ก็กระจกเนี่ยสะอาดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ จะเห็นรอยต่อระหว่างขัดแล้วกับยังไม่ได้ขัด แต่ว่าคราบเหล่านี้มันจะมองเห็นก็ต่อเมื่อกระจกเปียกนะครับ จะเห็นได้ชัด นี่นะครับ บริเวณที่ผมขัดไป สำหรับบริเวณพื้นที่กว้างเนี่ยเราใช้ใบขัด 5 นิ้วกับเครื่องขัดเนี่ยขัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตามขอบเนี่ยเราจะใช้บล็อกขัดมือเพื่อเก็บรายละเอียดตามขอบอีกทีหนึ่ง เป็นการขัดบริเวณที่เครื่องขัดเข้าไม่ถึงนะฮะ สำหรับบล็อกขัดกระจกก็จะเป็นลักษณะเป็นโฟมจับถนัดมือนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆกำมะหยี่อัดนะครับ ก็เหมือนใบขัดกระจกที่อยู่ในเครื่องเลย สำหรับคันนี้นะครับผมขัดกระจกเสร็จเรียบร้อยแล้วคราบน้ำคราบขี้ไคลคราบฝังแน่นเนี่ยออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่เหลือก็คือ รอยที่เกิดจากใบปัดน้ำฝนนะครับหรือเปิดใบปัดน้ำฝนขณะที่ใบปัดน้ำฝนหมดอายุหรือว่ามีฝุ่นบนรถเยอะเนี่ยมันก็จะทิ้งรอยแบบนี้ได้นะครับสำหรับคราบที่ขัดแบบนี้ออกนะครับก็จะเป็นคราบขี้ไคลคราบน้ำฝังแน่นถ้าใครไม่รู้ว่าคราบลักษณะนี้เป็นยังไงให้สังเกตตอนขับรถลุยฝนนะครับ เม็ดน้ำเนี่ยจะเกาะกันเป็นปื้นๆจะทำให้การมองถนนเนี่ยทำได้ยากแบบนั้นแหละครับก็คือคราบสกปรกฝังแน่นหรืออีกอย่างหนึ่งเวลาใครดูบนผิวกระจกนะครับอย่างคันนี้จะเห็นชัดว่ามันเป็นรอยใบปัดเนาะตามแนวของใบปัดก็คือรอยขีดข่วนนั่นเองหรือว่า ใครที่เคยใช้สกอตไบรท์ขัดกระจกอะไรทำนองเนี้ยนะครับก็คือรอยขีดข่วนที่เกิดบนกระจกเนี่ยจะขัดไม่ออกนะครับจะใช้วิธีการขัดแบบนี้ไม่ได้สำหรับเราขัดเคลียร์คราบสกปรกเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการเคลือบกระจกนะครับเพื่อปกป้องผิวสะอาดนี้ไว้แล้วก็ทำให้สิ่งสกปรกเกาะบนรถ เกาะบนกระจกรถได้ยากขึ้นทำให้เกิด hydrophobic บนชั้นกระจกนะครับทำให้เม็ดน้ำเนี่ยเกาะตัวบนกระจกได้ยากขึ้นสำหรับน้ำยาที่เราจะใช้ลงวันนี้นะครับเป็น Gyeon Quick View ใช้งานง่ายก็คือว่าเปิดฝาขวดออกนะครับแล้วก็จะเป็น applicator แบบนี้ในตัวเลยแล้วเราก็สามารถลงทาลงไป ได้นะครับลักษณะวนเป็นก้นหอยแบบนี้ ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่ว รู้สึกว่าจะทิ้งไว้ประมาณ 25-30 นาทีเนาะแล้วก็ทำการเช็ดออก หลังจากทาน้ำยาเคลือบไปนะครับพอครบเวลาแล้วผมก็จะใช้ผ้าสเปรย์น้ำเปล่านะครับแล้วก็ทำการเช็ดออกผ้าที่ใช้นะครับเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์แบบไม่มีขนนะเป็นผ้าสำหรับเช็ดกระจกโดยเฉพาะนะครับ พอเช็ดเสร็จก็กลับผ้านะครับเอาด้านแห้งเช็ดซ้ำอีกทีหนึ่ง เช็ดคราบน้ำยาที่หลงเหลืออยู่ออกให้หมดนะ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการขัดกระจกเนาะเพื่อลบคราบฝังแน่นคราบน้ำนอกจากความสวยงามแล้วนะครับยังได้ของทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือตอนฝนตกก็ดีขึ้นนะครับสำหรับรถใครที่มีปัญหาเหล่านี้ก็สามารถทักเข้ามา ขอรับบริการได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับก็ยังเหลือ การเคลือบเซรามิกเนาะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็นสีรถไฟหน้าไฟท้ายล้อแม็กรวมไปถึงพวกคิ้วโครเมียมต่างๆเนี่ยเรายังไม่ได้เคลือบนะครับสำหรับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคันนี้
ฝากร้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจขัดสีเคลือบเซรามิกหรือว่างาน เทรนนิ่ง หรือว่าใครสนใจสินค้าจาก Gyeon หรือว่า Maxshine เนี่ยสามารถ add ไลน์ add เข้ามาสอบถามได้ครับ